สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงเกาะติดสถานการณ์ฟันธงตรงประเด็นวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเรายังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับตรงบริเวณด้านหลังของผมนี่จะเป็นจุดที่ต้องบอกว่าเป็นบ้านเรือนของประชาชนแล้วต่อเชื่อมออกไปก็คือทางซ้ายมือนี่เรียกกันว่าคลองโผงเพงคุณผู้ชมคงจำได้นะครับว่าเราเคยรายงานสถานการณ์ให้คุณผู้ชมทราบเป็นระยะว่าสถานการณ์น้ำในปีนี้โดยเฉพาะคลองโผงเพงที่อ่างทองระดับน้ำเนี่ยมีการเพิ่มสูงขึ้นวันนี้เราก็เลยลงมาสำรวจพื้นที่จริงเนี่ยแหละนะครับอยู่ในบริเวณย้ำนะฮะว่านี่คือบ้านของประชาชนซึ่งตั้งอยู่ติดกับริมคลองโผงเพงคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะฮะว่าด้านหลังของผมถ้ามองลงไปเนี่ยตรงนี้เป็นสวนกล้วยที่ชาวบ้านส่วนใหญ่จะมีการปลูกกันเอาไว้ล่าสุดเนี่ยระดับน้ำจากคลองโผงเพงคุณผู้ชมครับไหลทะลักเข้ามาท่วมสวนกล้วยทำให้ขณะนี้เนี่ยชาวบ้านที่อยู่ติดกับคลองโผงเพงทั้งหมดที่ปลูกกล้วยได้รับความเสียหายวันนี้เราจึงลงมาสำรวจเพื่อดูสภาพความเป็นจริงนะครับและที่สำคัญก็คือว่าตรงบริเวณคลองโผงเพงจะมีอีกหนึ่งอาชีพก็คือชาวบ้านจะมีการเพาะปลาเลี้ยงปลาในกระชังอย่างที่ทราบแหละครับว่าเมื่อประมาณ2วันก่อนเกิดสถานการณ์ก็คือระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจนทำให้ปลาเกิดการน็อกน้ำวันนี้เราเลยลองมาตรวจสอบข้อเท็จจริงกันเนี่ยแหละนะครับว่าณวันนี้ที่เรากำลังรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบสถานการณ์นั้นมันคลี่คลายแล้วหรือยังและที่สำคัญน้ำเหนือที่กำลังไหลลงมาสมทบจากสุโขทัยก็ดีจากพิจิตรก็ดีเมื่อมันไหลลงมาสู่โซนภาคกลางอะไรจะเกิดขึ้นณขณะนี้ครับคุณผู้ชมฮะเราอยู่กันตรงบริเวณแถวแถวคลองโผงเพงนะฮะอ่างทองย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งตรงนี้คือบริเวณบ้านของชาวบ้านเดี๋ยวเราลองเข้ามาพูดคุยดูนะฮะว่าระดับน้ำที่มันไหลทะลักเข้ามาถ้าเทียบกับปีก่อนมันมากหรือน้อยเดี๋ยวลองมาคุยกับชาวบ้านดูนะฮะนี่ระดับน้ำถ้าคุณผู้ชมเห็นนะฮะส่วนใหญ่อ่ะเดี๋ยวกล้องลองจับสภาพบ้านคือส่วนใหญ่คนที่อยู่ริมคลองเนี่ยจะเห็นนะฮะว่าบ้านเนี่ยยกสูงกันเหมือนกันหมดแต่ว่าปีนี้ที่ถูกระบุว่าน้ำมันมาเร็วเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวลองดูนะฮะคุณผู้ชมฮะนี่กำลังจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับเจ้าของบ้านนะฮะอ่ะนี่เป็นบันไดพอดีเดี๋ยวขอเชิญคุณยายสักนิดนึงนะฮะอ่ะสวัสดีครับคุณยายครับอ่ะนี่คุณยายอยู่ติดกับคลองนี่มานานหรือยังคะเนี่ย
อ๋อ ก็เกิดที่นี่ค่ะ
เกิดที่นี่เลย
ค่ะ
เป็นยังไงฮะระดับน้ำนี่ที่เรายืนอยู่เนี่ยคือบ้านยกสูงแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะเมื่อกี้ตอนที่ยืนอยู่ตอนผมเดินเข้ามาเนี่ยระดับน้ำเนี่ยมันเหมือนกับพื้นที่ต่ำถามจริงๆฮะนี่คุณยายเองเนี่ยเวลาใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ยริมน้ำแบบนี้ปีนี้ถ้าเทียบกับปีก่อนมันมากหรือน้อยยังไงเดี๋ยวคุณยายเชิญที่นิดนึงฮะ
ค่ะ ปีนี้ยังน้อยกว่าค่ะ แต่ว่ากำลังขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะ
คือมันไม่ได้ลดลงไปเลยเหรอฮะ
ไม่ลดเลยค่ะ ตอนนี้ขึ้น ขึ้นมาเรื่อยๆตลอดนะคะ
ขึ้นมานี่ยังไงฮะคนที่อยู่ริมน้ำอย่างติดกับคลองผงเพงนี่เขายังไงต้องอพยพหรือว่ายังไงหรือยังอยู่ได้
ก็ยังอยู่ได้ค่ะเพราะว่าบ้านเราสูงเพราะว่าแต่ละหลังแถวนี้
ครับ
ดีดหมด <chuckles>
คือเขาเรียกดีดพื้นให้สูงขึ้น
ดีดพื้นให้สูงขึ้นค่ะ
ถ้าเทียบกับปีก่อนก็คือปีนี้เนี่ยคือยังเบากว่า
ยังเบากว่าค่ะเพราะว่าน้ำเพิ่งมา
จริงๆแล้วนี่ผมถามนิดนึงนะเพราะเห็นเวลาปรากฏเป็นข่าวเขาบอกแถวคลองผงเพงเนี่ยส่วนใหญ่เวลาน้ำมันมาจริงๆเนี่ยเขามีการประกาศเตือนกันไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวน้ำจะเพิ่มขึ้นแล้ว
ก็มีบ้างค่ะนะก็เขาก็ประกาศนะอย่างวันนี้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวประมาณพรุ่งนี้น้ำจะเพิ่มอีกประมาณ50 เซน
อีก50 เซนคือถ้าเมื่อสักครู่นี้ก็คือเอวผมแล้วนะฮะคือถ้าเทียบกับคุณยายถ้าคุณผู้ชมผมไม่แน่ใจภาพจะเห็นชัดป่ะคุณยายเวลาเดินลงไปเนี่ยก็คือก่อนจะออกจากตัวบ้านที่เป็นพื้นที่ต่ำคุณยายนี่ระดับอกแล้ว พรุ่งนี้จะขึ้นอีก50 เซน
ค่ะก็บอกว่าพรุ่งนี้น้ำจะปล่อยลงมา
นี่ผมดูนะฮะเดี๋ยวกล้องลองจับนี่เรืออะไรต่างๆนี่คือมันเป็นวิถีอยู่แล้วหรือเปล่าฮะ
เป็นวิถีชีวิตนะของชาวบ้านแถวนี้ทุกบ้านต้องมีเรือ นะเพราะว่าถ้าไม่มีเรือนี่เราจะ
ลำบากแล้ว
ตัดขาดจากโลกทุกทีนะคะถนนนี้นะคะเรือพายได้ถนนที่คุณจอดรถเนี่ยนะคะเราต้องพายเรือไปโน่นเลยนะไปถนน
แสดงว่าปีนี้เนี่ยมันยังลดระดับลง
มันไม่ได้ลดนะคะแต่มันเพิ่งจะเริ่มขึ้น
อ๋อเพิ่งจะเริ่มเท่านั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะฮะคือจริงแล้วไม่ได้มาเฉพาะตรงจุดที่บ้านของชาวบ้านที่ติดกับคลองโผงเพงเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมออกไปดูสภาพถนนด้วยคือวันนี้ที่ทีมข่าวเรามาเนี่ยคุณผู้ชมฮะคือสภาพถนนเนี่ยณขณะนี้เนี่ยรถยังแล่นผ่านได้เพียงแต่ตัวบ้านที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละนะฮะซึ่งติดกับคลองโผงเพงเนี่ยน้ำไหลทะลักเข้ามาแล้วจริงๆมันไม่มีแนวคันดินอะไรกั้นเลยเหรอฮะคุณยาย
ก็เมื่อปีที่แล้วนะคะท่วมจนนั้นแล้วก็เขาก็มาเสริมถนนให้นะหน้าถนนที่รถคุณจอดนะเราเสริมขึ้นมาแล้วนะคะ นะเสริมขึ้นมาแล้วนะแล้ว
เขาเสริมถนนรอบๆคลองหรือว่ายังไงฮะ
ค่ะเนี่ยฮะก็ จากหมู่บ้านนะคะจากถนนใหญ่เนี่ยฮะ
ฮะ
ก็เสริมขึ้นมาถ้าเผื่อว่าไม่เสริมถนนนะคะปีที่แล้วเนี่ยนะมาถึงปีนี้ท่วมแล้วค่ะ นะฮะนี่เขาเสริมมา
แสดงว่าตอนนี้เนี่ยที่เรามาณขณะนี้เนี่ยแถวคลองผงเพงคือน้ำเพิ่งจะเริ่มขึ้น คุณยายถามจริงฮะดูข่าวป่ะฮะว่าน้ำเหนือมันกำลังจะลงมา
<chuckles> ดูค่ะโอ้
คาดการณ์ไว้ยังไง
ก็คิดว่ามันคงจะมากกว่านี้อีกเยอะ <chuckles>
นี่เดิมทีนะเดี๋ยวลองสาวถ้าปีก่อนเนี่ยระดับน้ำมันสูงประมาณไหนคุณยายลองกะให้ผมหน่อยไหมฮะนี่ผมเห็นคราบน้ำอันนี้ใช่หรือเปล่าฮะ นี่คือคราบนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวกล้องลองซูมนิดนึงฮะก็คือเลยหัวคุณยายเลยประทานโทษนะฮะคือประมาณอย่างนี้เลยคือเกือบถ้าเทียบเนี่ยก็คือมันเกือบมิดหัวผมนี่ของปีที่แล้ว ปีนี้อันนี้เรายืนอยู่บนที่สูงถูกไหมฮะ กำลังจะขึ้นที่คุณยายบอก
ค่ะ
นี่ถามจริงคุณยายทำอาชีพอะไรฮะอยู่แถวแถวคลองเนี่ย
ก็
ครับ
พวกเกษตรค่ะ
ไปหมดเลยหรือเปล่าฮะ
ก็เห็นยอดไหวๆเนี่ยนะ
อ๋อฮะ
<chuckles>
ปลูกผักปลูกอะไรพวกนี้ไปหมด
ค่ะค่ะเนี่ยมะเขือเนี่ยฮะจมน้ำยังอยู่เห็นยอดอยู่นะมี
อันนี้ก็คือเสียหายหมดเลย
มะเขือเขา
ไม่ย้ายเหรอฮะเดี๋ยวถ้าเกิดเขาบอกน้ำมันมาแล้วจะทางเหนือ
แล้วจะย้ายไปไหนล่ะคะ นะฮะที่นี่มันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่อยู่แล้วนะแล้วถ้าเป็นคุณนะคุณจะย้ายไปไหน
มันไม่มีแล้วมันไม่มีที่แล้ว
ในเมื่อเรา เกิดที่นี่ฮะนะแล้วเราไปที่อื่นนะถ้าบ้านใกล้เรือนเคียงบ้านลูกบ้านหลานมันก็โดนเหมือนกันหมดนะคะนะ
คือคนแถวโผงเพงโดนเหมือนกันหมดย้ายไปบ้านหลังนู้นก็โดน ยังไงเราก็โดนก็อยู่ที่นี่แหละแล้วก็ดีดบ้านสูง
สูงกันขึ้นมาฮะ
อ่ะขอบพระคุณนะครับคุณยายครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะผมก็ไม่ชำนิชำนาญทางมันจะบุ๋มไหมฮะเนี่ยคุณยาย
ไม่บุ๋มไม่บุ๋มระวังระวังตุ่มบันไดขั้นบันไดอ่ะ
อ่า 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 นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตสักนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวกำลังจะพาคุณผู้ชมลองไปดูสภาพบ้านข้างๆซึ่งจริงแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีการทำสวนกล้วยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูกล้องแพนไปเลยก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะบรรยายให้คุณผู้ชมได้ทราบนะฮะ ลองดูทางซ้ายมือของผมเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูอีกหลังหนึ่งก็แล้วกันนะฮะจะเห็นว่าที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่ขณะนี้นี่คือข้างหลังนี่ก็คือสวนกล้วยทั้งนั้นเลยนะฮะที่อยู่ติดกับคลองโผงเพงแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้มาคุยกับชาวบ้านนะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะฮะที่ทำสวนกล้วยแล้วได้รับผลกระทบประเด็นวันนี้ที่เรามาเนี่ยเพื่อจะมาตรวจสอบเนี่ยนะฮะที่เขาบอกว่าระดับน้ำมันเริ่มจะทรงๆแล้วเพียงแต่ว่าน้ำเหนือมันกำลังจะลงมามันเพิ่มขึ้นหรือไม่ชาวบ้านบอกแล้วนะฮะว่าขณะนี้มันกำลังเพิ่งเริ่มต้นนะฮะนี่ขนาดเริ่มต้นอย่างระดับนี้นะฮะสำหรับชาวบ้านอ่ะเดี๋ยวลองพูดคุยนะฮะอันนี้เจ้าของบ้านเดี๋ยวเชิญตรงนี้ก็ได้ฮะคุณพี่ฮะ อันนี้เห็นบอกว่าจริงๆแล้วทำสวนกล้วยอยู่ใช่ไหมฮะคุณยาย
ใช่ค่ะใช่ค่ะทำสวนกล้วยอยู่ค่ะ
ทำสวนกล้วยทั้งหมดกี่ไร่ฮะ
ทั้งหมด2-3 ไร่ค่ะ
3 ไร่
3 ไร่แต่ว่าไม่ใช่กล้วยอย่างเดียวนะอาจจะมีพืชไอเนี่ยพวกกะเพราโหระพาพืชผักสวนครัวเนี่ยนะ
ส่วนใหญ่ก็คือหมายความว่าสวนกล้วยต่างๆเนี่ยที่อยู่ด้านหลังของเราเนี่ยแหละนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ คือเวลาท่วมแบบนี้คือยังไงมันไปหมดเลย
ไปหมดเลยค่ะมันก็ท่วมคือมันยังไม่ได้ผล มันก็ท่วมไปหมดเสียหายหมดเลยสูญเสียหมดนะ
คือเขาไม่ประกาศเตือนเลยเหรอฮะว่าเนี่ยน้ำมันมาแล้ว
เอาไว้ประกาศเตือนแต่เราทำไงล่ะคะกล้วยเราคุณย้ายไม่ได้แล้วค่ะ มันเขาบอกว่าน้ำจะมาเราก็ต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงก็กล้วยเราก็ยังไม่ถึงระยะเวลาของการตัดมันก็ต้องสูญเสีย
อ๋อ ไม่แล้วถ้าสมมติน้ำมันท่วมอย่างนี้นะฮะนี่คือในบริเวณบ้านด้วยซ้ำไปเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีการชดเชยไหมที่ผ่านมา
ก็มีบ้างเป็นบางส่วนค่ะแต่ไม่เต็มร้อยแล้วก็ไม่ถึง50%ที่เราสูญเสียเนาะแล้วก็รัฐบาลก็ช่วยเหลือบ้าง แต่ก็ไม่เต็มร้อยก็ประมาณโดยไม่ถึง50%นะคะ
ดูข่าวไหมฮะที่เขาบอกน้ำเหนือมันกำลังจะลงมาสมทบ
ดูค่ะ
เป็นยังไงกลัวไหมนี่ถามจริง
บอกตรงก็ไม่กลัวมันชินซะแล้วมันเป็นวิถีชีวิตของเราแล้วอ่ะมันจะต้องท่วมทุกปี
แต่ขออย่าให้เหมือนกับปีที่แล้ว
ปีที่แล้วมันมากไปหน่อยนึง ปีนี้มันก็คิดว่าปีนี้มันไม่น่าจะถึงปีที่แล้ว
นี่จริงเขามีการตัดไฟไหมฮะถ้าผมดูจากสภาพน้ำนี่มันก็สูงเหมือนกันที่อยู่ริมคลอง
ตัดไฟค่ะการไฟฟ้าเข้ามาอนุเคราะห์ให้อะ
แล้วอยู่ยังไงฮะกลางค่ำกลางคืน
ก็ไม่ตัดนะคือยกไฟเพราะว่าพื้นบ้านเราเนี่ยไม่ท่วมอยู่แล้วแต่เราท่วมเฉพาะด้านล่าง
ยกไฟให้สูงขึ้น ก็คือสวิตช์อะไรก็ไปอยู่ข้างบนหมด
อยู่ข้างบนหมดนะคะ
นะฮะก็แสดงว่าณวันนี้แถวคลองผงเพงชาวบ้านยังอยู่กันได้
อยู่ได้ค่ะเพราะว่าบ้านเราดีสูงเราดีสูงให้พ้นน้ำแต่ว่าการคมนาคมเราไม่สะดวกก็คือต้องใช้เรือ
นี่ถามจริงนะฮะเดี๋ยวก่อนจะไปดูอย่างอื่นเชื่อมั่นรัฐบาลชุดนี้ไหมเนี่ยเรื่องแก้ปัญหาน้ำท่วม คนที่บ้านโดนน้ำท่วมอยู่ทุกปีเนี่ย
แหมพูดยากนะคะ มันเราไม่รู้จะแสดงความคิดเห็นยังไง เนาะแต่ก็หวังไว้อะว่ารัฐบาลจะต้องช่วยเรา ได้บ้าง
ครับเอาละฮะขอบพระคุณนะครับคุณป้าครับขอบพระคุณครับอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะนี่จริงๆแล้วนี่คือสภาพของชาวบ้านจริงๆแล้วจะอยู่ติดกันอีกนะฮะนี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวกล้องลองขยับเข้ามาสักนิดนึงนะฮะจะมีท้ายๆคุณผู้ชมจะเห็นนะฮะว่าจะมีบ้านเรือนของประชาชนอีกสภาพเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกันแบบนี้หมดนะฮะบริเวณท้ายๆเนี่ยก็คือท่วมเข้ามาหมด ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าปีนี้ระดับน้ำมันกำลังเริ่มต้นขึ้นเดี๋ยวเราจะเดินออกไปดูด้านหน้านะฮะเพราะด้านหน้าเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันจะเป็นถนนซึ่งเขายกสูงขึ้นมาแล้วเนี่ยระดับน้ำเนี่ยยังท่วมไม่ถึงแต่ระดับน้ำที่มันกำลังมาเนี่ยมันจะมีผลหรือไม่เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะฮะเดี๋ยวผมจะเดินไปที่บริเวณด้านหน้าแล้วจะให้คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งอาชีพนะฮะที่ชาวบ้านแถวผงเพงคลองผงเพงอ่างทองเขาทำมาหากินกันก็คือในส่วนของเลี้ยงปลาในกระชังกล้องลองแพนนำหน้าไปก่อนเลยก็ได้ฮะคุณผู้ชมลองดูเทียบน้ำนะฮะระหว่างน้ำในบ้านกับบริเวณถนนคุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่า มันเหมือนกับจะปริ่มๆขึ้นมาบนถนนแล้วเนี่ยแหละนะฮะ แต่ว่าในส่วนของชาวบ้านเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็อย่างที่เห็นนะฮะอันนี้เราหลุดออกมาจากพื้นที่บริเวณของชาวบ้านมาอยู่ในโซนที่มันเป็นถนน คุณผู้ชมเดี๋ยวลองตามมานะฮะนี่กำลังจะพูดคุยนี่ตอนนี้ผมอยู่กับผู้ใหญ่บ้านนะฮะนี่ผู้ใหญ่